ความรักของน้องแตงโมอยู่ในโหมดไหนอะคะ
อยู่ในโหมดความปลอดภัย
อืม
อ่า
อืม
โอ้แต่เป็นคำที่ดีนะ
ค่ะ ใช่ใช่
ค่ะ
เอา
อยู่
ใช่
พี่ชอบนะ
ในโหมดความปลอดภัยแล้วก็
อืม
เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความปลอดภัย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
เป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่เคยทะเลาะกันเลย
อืม
ขนาดผ่านมาปีนิดๆแล้วอะค่ะเขาก็จะมาในโหมดแบบดูแล
อืม ค่ะ
ค่ะ
ฟื้นฟูร่างกายให้เราทั้งสภาพร่างกายและสภาพจิตใจ
อืม
ทำหน้าที่ได้เหมือนคุณพ่อ
กับคนนี้เจอกันได้ยังไงอะคะ
คุณเบิร์ดคุณเบิร์ด
คุณเบิร์ตนี่เจอกันประมาณสิบปีที่แล้วนะคะ
อ๋อ
โมไปที่ห้างห้างหนึ่งค่ะโมก็มากับเพื่อนสาวของโมแล้วก็โมก็ลงบันไดเลื่อนมาเขาก็เห็นแล้วล่ะโมก็เห็นเขาแล้วล่ะคือโมสะดุดตาเขาเพราะว่าโมเป็นคนชอบคนที่ผิวคล้ำแล้วก็ตาหวาน
อืม
แล้วก็ยิ้มสวย
ค่ะ
คือโมก็แอบปิ๊งนิดนึงแหละแต่ด้วยความที่เราไม่ได้รู้จักกันนะคะไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะก็เพื่อนสองจัดการแลกไลน์อะไรให้เสร็จสรรพ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
เรียบร้อย
แปลว่าไม่รู้จักกันลงบันไดเลื่อนมาเห็นแล้วแลกไลน์อย่างนี้หรอ
สะกิดเพื่อน สะกิดเพื่อน
อ่ะถ้าพูดกันตรงๆแปลว่าเขาคือคนแปลกหน้าที่อยู่ในห้าง
ใช่ค่ะ
แล้วเขาไปขอไลน์เขาเนี่ยเหรอคะ
คือคือเขาไม่ได้เขาไม่ได้มาเดินช้อปปิ้งนะคะเขาอยู่ตรงร้านที่พี่ชายเขาขายเสื้อค่ะ
อืม
ค่ะ
เขาอยู่ในร้านเพื่อช่วยพี่เขาขายเสื้อก็คือเขาเป็นหนึ่งในร้านค้า
อืม ค่ะค่ะ
อืม
ซึ่งตรงกับไอ้บันไดที่มันลงมาเจอพอดีพอเราลงมาก็เจอเขายืนยิ้มอยู่แล้วก็ หนูก็เลยสะกิดพี่ซี่พี่ซี่น่ารักคนนี้น่ารักสักพักพี่ซี่ก็มา เธอ แลกไลน์ไหมอยากเดินไปส่งแตงโมเปล่าถือของให้หน่อย
จริงเหรอ
อย่างเงี้ย
นี่คือกับคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยนะ
ค่ะแล้วเขาก็ถือของไปส่งหนูที่รถจริงๆ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ขอถ่ายรูปรูปนึง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลว่าในสิบปีที่ตั้งแต่วันแรกที่เจอแล้วก็จบกันไป
ใช่ค่ะไม่มีสานต่ออะไรใดๆเลย
แล้วชีวิตเราก็โอ้โห สีสันเยอะแยะมากมายโดยที่ไม่ไม่ได้มีเขาอยู่
จนโมไปแต่งงาน
อือฮึ
คือเขาก็เห็นชีวิตสภาพความเป็นอยู่ของโมมาตลอด
อืม
อืม
เห็นตั้งแต่แต่งงานเลิกกันตั้งแต่ไปมีแฟนใหม่เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ เห็นมาตลอดอะค่ะ
แต่เขาเห็นก็คือเห็นจากข่าวถูกไหม
เห็นจากข่าวแล้วแอบส่องทาง ไอ จี ค่ะ
อืม
อื มแล้วแล้วจากการที่เราก็อ่ะเห็นเห็นกันมาอยู่ตั้งสิบปีแล้ว อะไรที่ทำให้ตรงนี้มันกลายเป็นความพิเศษมากขึ้นหรือมองเห็นเขามากขึ้น
อืมพอตอนโมโสดครั้งล่าสุดอะค่ะ
ค่ะ
โมก็ไม่แน่ใจว่าเขารู้หรือเปล่า แต่เขาเนี่ยคือโมต้องบอกก่อนว่า iPhone โมมันโมตั้ง private ไว้อะค่ะถ้า โม add ไปถึงจะได้
อืม
อือฮึ
แต่ว่าถ้ามีใคร add โมมาจะไม่ได้ใช่ค่ะโมตั้ง
ไม่ได้ค่ะ
private ไว้ แต่มายังไงก็ไม่รู้ทั้งทั้งที่แบบสิบปีไปแล้วโมเปลี่ยนเครื่องไปหลายครั้งแล้วอะค่ะ อยู่ดีๆก็เด้งขึ้นมา
อืม
เบิร์ด แต่หนูก็อ่าน กราบสวัสดีเขาบอกกราบสวัสดี
แหมมาแบบสุภาพ
<laughs> ทักมาด้วยคำนี้
เออ
เชียว
ทำไมออกมาเป็นมัคทายกยังไงไม่รู้นะคะกราบสวัสดี
ดูเหมือนมีความแบบตึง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 
กราบสวัสดี จำเราได้ไหม เบิร์ด เบิร์ดไหนโมก็นั่งคิด คือโมไม่มีเพื่อนชื่อเบิร์ดค่ะโมก็เลยบอกว่าโมจำได้เพราะว่าเธอเป็นคนเดียวที่ชื่อเบิร์ดในในชีวิตฉันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็มีการคุยกันในลักษณะแบบเหมือนคนที่ศึกษาดูใจกันค่ะทีเนี้ยเขาก็เริ่มที่จะมาส่งน้ำเต้าหู้ละช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่โมไม่สบายหนัก
ค่ะ
ช่วยถือของบ้างส่งน้ำเต้าหู้บ้าง
ใช่ค่ะ มันเป็นช่วงที่โมไม่สบายหนักคือโมแบบแทบจะนอนติดเตียงเลยเป็นช่วงที่แบบคุณพ่อป่วย
ค่ะ
แล้วโมป่วยหนักมากโมรับไม่ได้กับการที่คุณพ่อเป็นแบบนี้
อืม
โมแบบ น้ำไม่อาบผมไม่สระฟันไม่แปรงข้าวแทบไม่กิน
อืม
อยากตายอย่างเดียวแค่นั้นเลยค่ะ
ณณ ณณตอนนั้นคือคุณพ่อยังป่วยอยู่คู่ขนานกัน
ใช่ค่ะ
แล้วโมเขาป่วยป่วยไปด้วยเลย
ใช่ค่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ มันทรมานมากพี่อั๋นคือหนูจะลงไปหาพ่อเนี่ยหนูก็จิตใจอ่อนแอ
อืม
ลงไปเห็นปุ๊บร้องไห้หนูก็ต้องวิ่งขึ้นหนูเลยแบบป่วยหนักเข้าไปอีกอ่ะแล้วคือตอนนั้นเนี่ยเบิร์ดเข้ามาพอดี เบิร์ดก็ส่งน้ำเต้าหู้เกือบทุกวันขับมอเตอร์ไซค์มาส่งน้ำเต้าหู้แล้วก็กลับไปส่งน้ำเต้าหู้แล้วก็กลับไป
ค่ะ อืม
จนมาช่วงที่อ่ะโมรู้สึกว่าเพื่อนโมค่อนข้างที่จะยอมรับเขาแล้ว
ค่ะ
โมก็อาเบิร์ดขึ้นมาที่บ้านแบบนั่งนั่งชั้นสองกันได้นะคือโมก็จะมีเพื่อนอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคเฮฮาหลังจากนั้นก็แป๊บหนึ่งค่ะสัก
ค่ะ
ไม่นานก็เขาก็มาจับมือเราใต้โต๊ะแล้วก็ บอกเป็นแฟนกันนะ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
โมก็อืมอืมเพราะว่าตอนนั้นนะคะเหมือน โมมีความรู้สึกว่าโมอยู่จุดที่ตกต่ำที่สุดแล้วในชีวิต
อืม
แต่เขายังมองเห็นค่าเรา
ค่ะ
คนที่เขาทุกข์ไปกับเราอย่างเงี้ยค่ะมันหาได้ยาก
อืม
เรื่องของเรากลายเป็นเรื่องใหญ่ของเขาเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็หนูมีความรู้สึกว่าคนคนนี้มีความเมตตาสูงมากมีความเอ็นดูรักสัตว์รักเด็กคือพื้นฐานจิตใจอ่อนโยนโมมีความรู้สึกว่าถ้าโมอยู่กับคนนี้ ถ้าไม่ได้มีอะไรให้เรา ทะเลาะกันอย่างรุนแรงหรือว่า ไม่มี ปัจจัยอื่นเข้ามาโมก็บอกตามตรงเลยค่ะว่าโมก็ไม่ได้อยากไปไหนจากเขาแล้วชีวิตนี้ถ้ามันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรร้ายแรงสำหรับเราอะไรเงี้ยค่ะโมก็อยากอยู่กับคนคนนี้ ไปจนแก่เฒ่า
อืม
อยู่ด้วยกันนะ
เออ <laughs>